เอ็กดีเจนเก่าวินเทอร์เซลมาทำแก๊งนี่นะไม่รู้เหมือนกันอะแชทให้คำตอบอะไรไม่ได้เลย
ฮัลโหลไม่ดรอปหน่อยไม่ดรอปหน่อยโลโลโลไม่ดรอปหน่อย โลโนดกูอยู่นี่โนดโนดเพื่อนไปไหนตรงไม้เนี่ยโนด
ตอบกันหรือเปล่าอ่ะ
เขาสู้มาด้วยกันการตัดสินใจของต้อเออไม่
เล่นในดอกหรือเปล่าคะ
เล่นเล่นไดนาอยู่อดับ
น่าจะเล่นไหมอ่ะ
หรือไม่เล่นจะได้จะได้ไม่ว้าไปถ้าไม่เล่น
เล่นอยู่นะมาแล้วนะ ริปเปอร์ไม่มีใครมาอดับเลย
แล้วแต่เลยอยากเล่นก็เล่นเพราะว่า ผมตรงๆนะคนน่าจะเยอะว่ะ
ลองดู แดงเออ เออว่ะขอโทษแอปแดงขอโทษแอปแดง
ต้องนาน
เราผมไลฟ์ในแอปแดงแล้วนะครับไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะฝากกดไลค์ด้วยนะ
คนเยอะจริง
เอาไว้ย้อนหลังให้ทุกคนโอเคปะ เวลาเล่นลี่ก็เดี๋ยวลง
มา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 ใหม่มา
ลงแอปดำแล้วก็เดี๋ยวซัดแอปแดงว่าไงพี่
คิว คนเยอะมากเลยนะ จะเล่นใช่ไหม
มีแค่ผมก็ไหวแล้ว
โอเคนั้นไม่ต้องการพี่แล้วเหรอพี่จะได้ไป
ต้องการ
แล้วเราก็ว้าไปใน
ฝากไปกดไลค์แอปแดงให้หน่อยนะทุกคนชื่อคิวลูกเทวดาเลยแอปแดง แบบเหมือนชื่อฟ้าเลย
เอ้ยเอ้ยอันนี้เรายืนที่ที่ของเขาเหรอ
คิวลูกเทวดา ฝากไลค์ให้หน่อย เออว่ะลืม
แล้วจะคิดทำไมให้มันปวดหัวไม่เกลน หรือคงเป็นเพราะเธอลงในมนต์เสน่ห์ดูเขาแล้วก็เจ้าเล่ห์หลอกให้เธอไปรักเจ็บตายหัวใจแทบจะวายเป็นแฟนฉันมากกว่าเป็นแฟนเขาเอา
ผมต้องแก้อะไรอีกวะเนี่ย
ฉันไว้แทนความเหงา ถ้าเขารักเธอจริงแล้วเขาจะทิ้งทำไมเธออย่าหลงเชื่อใจเขาไปฉันขอเธอขอเธอ
ถ้าเปล่าอะไร
อะไร
ฮัลโหลไอยู
แปดห้าหก
ว่าว่าว่าไงครับ
จินแล้วแล้วมันทำไงอ่ะ
สุ่มเลย
เนี่ย
อะไรนะ
มันมีลิงก์อ๋อนี่ไง
อะไรเหรอทำอะไรอะให้อะไร
เออ
ว่าว่าเหรอครับ
ของมันเกินอ่ะโอ้โหท่านเต็ม
ได้เหมือนกันน่ะ
ชิหายแล้ว
เอาได้อันเดียวอะ
ถ้าเกินมาสองอัน
กินมาเจ็ดสองห้า
น่ะ ให้ให้ให้อีกอัน
เนี่ย ใช่เนี่ยมันภาพลื่นด้วยไปฮะลื่นลื่นจริงกลัวเลย
ไม่ละมันตั้งลิงก์ยังไงของมันเป็นลิงก์แบบ user มั่ว
ว่านะลิงก์อะไรวะ
ๆชื่อหน้าช่องมึงเห็นไหมแบบ
มันมันอ่ะชื่ออะไรวะไอชื่อที่ให้คนอื่นเห็นนะนะ
ใช่
เดี๋ยวมันมีเด้งเดี๋ยว
ฮัลโหลป้า
มาให้ตั้งมั้งไอที่มันให้กดแก้ไข
เอาจริงเอาจริง
สู้ๆนะ
เอาแม่งก่อนเลย
ออกนะอย่าออกนะเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อเออ เอออย่านมไม่ย่างอ่ะป้าเดี๋ยวเอามาเลี้ยงป้าสอนเลี้ยงด้วยนะ
คือตัวตลก
เออเลี้ยงนะป้าเอาตัวนั้นเลย ไม่คืนมาให้เลี้ยงมาให้เลี้ยง
ละหมัดละหมัด ตาย
อืม
เด้งหน่อย
นอนเด้งหน่อย
ตาย
โอเค
ตาย
ตอนนี้เอาได้เลยใช่ไหม
ตาย
ตอนนี้ไปเอาได้เลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาวันไอ้นี่ได้ไหมไปเอาวันพรุ่งเอ่อม้าเขาหยุดวันพรุ่งนี้ไงเดี๋ยวไปกับม้าเดี๋ยวไปเอาจะได้ไปซื้อของเลี้ยงด้วย ไม่น่าต้องซื้อน่าจะต้องซื้อ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอธิบายวิธีเลี้ยงแล้วกัน อืมอืมได้
เอาไปเลี้ยงเรื่อยๆเลี้ยงมันแล้วก็คิวสั่งไอ้นี่มาแพมเพิร์สอ่ะ
ได้
แล้วสอนมันมันจะเดินไปขี้ไปเยี่ยวแพมเพิร์สเอง
ได้
ใช่เนี่ยทุกตัวมันขี้เยี่ยวแพมเพิร์สเอง
เออป้าบอกหนูแล้วกันนะ
นมใช่ไหมใช่ใช่ก็ต้องให้นมแพะไงต้องให้นมแพะมัน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เตรียมของก่อน
ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดีไปเลยเชิญผมไม่ได้รังมันไว้ตรงนี้หนีไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy
นะ
ผมยินดีถ้าเขาทิ้งคุณมาเมื่
เราไปใส่ชุดข้างในนะ
ชุบเขาไปเลย
ชุบทำไม
เอ้าเกิดแล้วเหรอ อันนี้ชุบไหม
แล้ว
ไม่ทันละ ชุบไปละ เชี่ยวไปเร็ว
แสงไปกับใคร
น้องสาว
ทำไมภาพมันไม่ชัดเหรอ มาละ เมื่อกี้คุยธุระกับพ่อมา จะเลี้ยงหมา จะเลี้ยงหมาตัวเล็กๆอุ้ยอ๋อครับ